มามาแบบมาคุยเรื่องหนังกันดีกว่า อืมอืมอืมนะ เออทำไมแค่นี้คิดไม่ได้เนาะ สวัสดีครับ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสุขใหม่ นักขับมือใหม่ นักขับโลกใหม่ หรือไม่
คุยเรื่องหนังดีกว่า ครับผมแบบนั่นก็เดี๋ยว ผมจัดการชีวิต ผมแล้วกัน เคลียร์ตัวเองประมาณนี้ฮะ ผมต้องทำตัวให้รู้สึกว่า มันดีก่อนแล้วกัน ค่อยจะ คิดว่าคงดูแลคนหนึ่งได้เป็นอย่างดี ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ
อาจจะเปิด
สู้ครับ เจเฮ้ย คุย ก็แจมคุยอะไรกันเนี่ย จับไปเต้นกันหน่อย ตอนนี้เอ่อรอเอ่อตอนนี้ยังไม่มีคิวงาน ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับแต่มีแต่คิวงานแบบโฆษณาครับ ใช่ กับ กับทีมคุณลำไย ครับผม ไลฟ์พีใช่ ใจเย็นๆครับอย่าเถียงกันนะครับผม เข้าใจเข้าใจครับอยาก อยากง้อครับอยากง้อแต่ผมจะให้เอาแค่แบบเรื่องแบบแค่ประมาณนี้ครับผม ขอแบบจัดการความรู้สึกความคิดตัวเองก่อน เพราะเขาก็อยากให้เขามีเวลาที่เราแบบเป็นส่วนตัวผมไม่อยากไปตื้อให้แบบ เขาปวดหัวเล่นเฉย
ใหม่ Dyson Airwrap Tornado ทู เอ็กซ์ ส่งพลัง
ๆวันที่สิบสาม
สร้างลอนสวยแน่นสมบูรณ์แบบอยู่ทรงนานตลอดวันแรงมากขึ้นสองเท่าผมแห้งไวชัน
ผมมีงาน เอ่อ ครับ
ผมนุ่มเงางามเป็นธรรมชาติ
ยังยังครับยัง
ผมตรงสวย จบลุคได้อย่างตรงจุด
ยังไม่มีงานแบบขึ้นคอนนะครับมีแต่แบบ งาน
The Next Level
งานเป็นงานโฆษณากับงานไลฟ์ ไลฟ์เอ้ยใช่งานโฆษณาของโสมครับ แล้วก็งานไลฟ์ของกาแฟ ได้แค่เดอร์พิรชา จ้า รอกดจะกล้าครับเออใช่วันที่สิบสามมีงาน แต่ไม่รู้ก็ งานอะไรครับ ครับผม คุณสองก็เลย ก็สวัสดีแต่ละคนนะครับผมยังไม่สวัสดีครับคนเลย สวัสดีนะครับ ฝากเคาะตรงเคาะใจให้หน่อยนะจ๊ะ นั่งคุยเป็นเพื่อนหน่อย แบบอีกอีกเฮ้ยจะถึงเวลาแล้ว ผมจะรีบดูว่าดูหนังแล้ว จากนั่งรอมา สักครึ่งชั่วโมง ไม่ไปเต้นกับลำไยหรอครับตอนนี้เออเหมือนเขาแบบวางคิวให้อยู่ครับใช่ก็รอทางผู้ใหญ่บอกว่าจะ ไม่คิววันไหนครับผม ใช่เพราะตอนนี้ผมอยู่ในสภาวะ รักษาตัวอยู่หมายถึงแบบอาการหลังผมอะครับยังเจ็บอยู่ใช่เพราะไม่รู้ว่าแต่มันก็ดีขึ้นครับพอมันใช้คำว่า ใช้ได้ดีกว่าแต่มันแบบถ้าเกิดมันยังไม่เต็มประสิทธิภาพผมก็กลัวแบบ เออมันไม่เต็มที่อะเนาะแต่กลัวไม่รู้ว่ามันจะปั๊บตอนไหนเดี๋ยวลองแบบ เอ็กซ์ไซส์ดูสักนิดนึงนะลองแบบผมวอร์มเส้นมือก่อน แต่น่าจะได้แหละ เอวเริ่มมาแล้วนี่ <laughs> ยิ้มเยอะๆครับ ยิ้มสิโหทุกคนเนี่ยเลยมามาพูดให้ผมรู้สึกว่า เรามันมันดูออกทางแววตาขนาดนั้นหรอ งานเปิดตัววันไหนน่าจะเร็วๆนี้ครับน่าจะเร็วๆนี้ ฟิลเตอร์นี้มันดีจริงนะ ถ่ายวันครับพ่อก่อนมาครับผม จริงๆผม คิดถึงจะได้เจออีกเมื่อไหร่ อ่ามีคนคิดถึงแล้ว มีคนคิดถึงผมแล้วเนี่ย เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มีใครทะเลาะกันครับเนี่ย แสดงว่าไม่ได้ เอฟ ซี เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่า อะไรครับเนี่ย โอ้ยตายแล้วอย่ามาเถียงกันในไลฟ์นี้นะจ๊ะเธอ ชอบดูพีเต้นนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ สินค้าออกมาเลย เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นอะไรนะครับรอลุ้นได้เลย ใช่ กำลังใจขอบคุณครับ เฮ้ยผมสบายดีทุกคน เดี๋ยวที่ทุกคนมาพูดอย่างผมเลยผมเลยสิทธิ์อันนั้นอีกขอบคุณแม่แต้มด้วยนะครับ มันเลยสิทธิ์มันเลยสิทธิ์มันเลยสิทธิ์หยืออีกมัน โอ้ยผมสบายดีครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับขอบคุณมากๆเลย ผมสบายดีเนี่ยผมดูหนังเนี่ยมาดูหนังเลย ผมสีเหลืองขอบคุณครับ พี่มุกเหรอ พี่มุก พี่มุก <laughs> มาชื่อถูกปะเนี่ย มุกเหรออ๋อ มาร์กเหรอ ผมเจ็ดสี่ไอ้แบบศูนย์ภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยเริ่มว่าบทถูกแล้วมันเห็นไหมพอพอจูงไปคิดคิดอย่างอื่นนะ สมองควรนะครับ รอกดตะกร้านะครับครับผมขอบคุณมากๆนะครับ เต็มที่ครับเต็มที่ เต็มที่กับทุก งานครับ ทุกโอกาส ใส่ยับ เรายิ้มสดใสมากเลย ตาที่ยังคงบอกแต่คำว่ารัก ผมจะหลับรอแล้วเนี่ยเอาทุกคน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
พี่พี่ไปอ่านนะ อ่านอันไหนทำให้เสีย <laughs> อ่าผมผม คิดใหม่ด้วยนะแม่ขอบคุณครับดูแลสุขภาพด้วยจ้า ตอนนี้กำลังฮิวตัวเองนะครับผม ฮิวตัวเองได้ก็คงฮิวคนอื่นได้เหมือนที่ว่าแหละ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับหมวกฮิวโก้นะ ผมจะไปดูหนังแล้วทุกคนในอีก สิบห้านาที เพรเดเตอร์ผม เบอร์จัดที่เราดีกว่านั้นกดผิด ใจเย็นครับ ต่ำหมายถึงใครครับแม่ที่ลมสวัสดีครับ ทำไมถึงตาตูบ <laughs> ยิ้มเยอะไง ยิ้มเยอะยิ้มเยอะแม่ ขับรถด้วย ได้มอไซค์ใหม่ก็แบบว่า เจอ เจอมอไซค์แบบบิดจนแบบ ตาเปียกตาแฉะเลย แม่ หมูหันก็ไปดูเนาะ อะไร อะไรแม่แม่แจ่มอะไร ฟิลเตอร์หล่อมากครับครับผม เดี๋ยวลองดูหน้าสดกันมา เอานะ ใช่อ่ะ เออว่ะมันก็มันก็แอบแบบ แอบตาเปียกขึ้น <laughs> ดูหนังผีแล้วครับ ดูหนังรักครับผม มาดูหนังรักจ้า ดูพรีเซนเตอร์พี่ดูพรีเซนเตอร์หยอกหยอกเล่นนะพี่ เดี๋ยวจะโดนด่านะ อย่าด่าผมนะพี่ เขาไม่มีชื่อหรอครับ จริงปะเนี่ยสวัสดีพี่พี สรุปพี่ชื่ออะไรเอาจริงๆ พี พี วาย พี คือคือ พี่ชื่ออะไร แม่แจมยุมคนช่วย หน้าสดก็หล่อ อันนี้ ไอ้เจ้ามันตาบวมจริงด้วยมั้ง สงสัยนอนเยอะมั้ง ขับมันขับรถระมัดระวังด้วย ครับผม ไม่พีข้างรัก มีบ้างมีบ้างมีบ้าง คนมีความรัก มันก็ดีครับมีคนใช่มันดีอยู่แล้ว ใช่ หนังสนุกไหมครับ ยังไม่ทันที่ดูเลยพี่เอาใครเนี่ยมาฟ้องมาหา โอ้ขอโทษทีเอ้า หนังยังไม่ทันที่ดูเลยครับผมกดตัวผิดครับ เหลือครึ่งชั่วโมงครับ ไอตอนนี้เหลือสิบนาทีแล้วจะได้ดูแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณ พี่จุ๋มนะครับขอบคุณแม่เอด้วยนะครับ มาดูกับเราแล้วโอ้ มาคนเดียวครับมาคนเดียว ลองดูลองดูว่าว่าจะว่าจะช็อกคาโรงด้วย อาจจะดูได้ประมาณ ครึ่งตอน แล้วก็ออกมา อาจจะดูไม่สนุก แต่อาจจะไม่อยู่กับหนังแต่อยู่กับเธอนี่ เดี๋ยวปะ รอก่อน หลับก่อนนึกว่าวันผู้ชม หลับก่อนจริง หนึ่งสิบนาทีได้เข้าลงแล้วนะ
อยากชวนคุณมาพักกันสมัครฟรีรับคนเพียงแต่ทำไปยิ่งดูหนังเยอะยิ่งพักเยอะ ดูหนังไทยแบบพรีเมียมง่ายๆมาพักต่อกันเองกว่าพักแล้ว
นกโกนนิ้ว หลับก่อนไม่ว่านั่นแบบดูดูไปแล้วหลับเนี่ยแบบ มาคนเดียวนี่แย่เลย พนักงานมาปลุกนี่แบบรู้แล้วนะว่าแบบชีวิตเรานี่แบบ
ยังไม่หมดพักเพิ่มดูหนังเริ่มต้นแค่หนึ่งเก้าบาท
เรื่องอะไรคู่กับ
สำหรับนักเรียนนักศึกษา
พี่อยู่สีละครับ พี่อยู่อยู่บ้านครับพี่อยู่พี่อยู่เซ็นทรัลครับ ไอ้เหี้ย
ราคาหกสิบเก้าบาทมีเพื่อนชวนเพื่อนมีแต่ รับครับ
เรื่องหนังรักคนเดียวอย่า อย่าร้องนะพี่เปีย ไม่ใช่หนังรักพี่ ไม่หนัง Predator ครับ Predator
บัตรเครดิตเกียร์แบงค์พลาตินัมเมนเป็นพลาสตินัมพลัสมิราเคิลลาวพลัสแคชแบ็ก
น้องก็ไลฟ์พี่ก็ไลฟ์ดูใครดี ไลฟ์คู่เลยผมเชิญเขาจะรับไหมเราอยู่นะ
ชีวิตพลัส
มาลุ้นๆกัน นี่ ลองเลย อยู่ไหนล่ะ เอา เชิญคุณ เป็นปากกาครับพวกมันไปกดดันนะ ไปกดดันให้ผมทำการง้อสำเร็จ ถ้าเกิดเขารับผมผมจะขี่รถกลับบ้านเลยเอา เอาวะ ดูเสือต่อหน้าสนุก Predator พี่เสืออะไรลอง คำหนึ่งนะ อ้าวไม่มีชื่อไม่มีไม่หาชื่อไม่เจอ เอาเชิญผิดชดเชิญไม่ แม่ผมเชิญผิดอย่ากดได้ไหม แต่มาขึ้นก็ได้นะ ถ้าอยากคุยด้วยมาขึ้นก็ได้นะ อ้าวทำไมอ่ะหาไม่เจอ มันกดมันกด มันกดอันนี้ไม่ได้อะ มันเรียนว่ามันต้องขึ้นยังไงอะฮะ ลุ้นด้วย อ๋อนี่ไงนี่ไง หมา เอาถ้าเกิดขึ้นปุ๊บผมผม ผมทิ้งเลยอะ ลุ้นว่ะ ไม่รับยิงอะ ไม่รับยิง แต่ว่าผมบอกแล้ว ก็ให้ก็ให้ ให้เวลาเขาบ้างให้เวลาเขาบ้างไปกดดันเขาเขา แล้วโมโหพี่แตกขึ้นมาด่าผมอีก ส่วนน้องผิดจริงอืมเข้าใจเนาะไปกดดันทุกคน ไปอีกเหรอ แบบว่าเออ กดดันช่วยหน่อย หมายถึงไม่รับหญิงเอาบอ เออก็ได้ก็ได้ จ้า ครับโอเนอร์ เหลือเวลาอีก เนี่ยก่อนก่อนหนังจะเข้า ผมจะรีบซื้อตั๋ว พีพีพี่น้อง กี่คนเอ้ย คำถามนี้น่าตอบ เหนื่อยไหมพี่ ตอนนี้ครับก็ ก็พอได้นะครับพอได้มันเหนื่อยมาก ไหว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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ๋อเอ้ย
โอเค อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อโทษทีเธอเราเราเธอกดเราเชิญเรามาเลยเราเรือเราเชิญเธอไปวะ
อะไรนะคะ
เราเราเชิญเธอไปเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับอ๋อสวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
นี่จะจะพีเคหรือเปล่าคะ
เปล่าครับเรากดผิดโทษทีเรากดผิดเรากดเลื่อนนี้ผมใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคค่ะ
เราจะเข้าครับไปเจอกันเด้อ สวัสดีครับ กดวางยังไงอะแก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้
ใช่เราโลทางมากเลยแก <laughs> ขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบ ผมกด ว่าเออผมกดเลื่อนอ่านคอมเมนต์แล้วแบบมันเด้งขึ้นเนาะ โอ้ยนะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับ สวัสดีแม่แนนแล้วนะครับโอ้ย ทำกดผิดน้องลืมอะไรแล้วเอ้า ทำไมเชิญไม่ทันเห็นไหมล่ะ ไปกดดันเขาเห็นไหมผมไปลงไลน์เขา บอกต้องเชิญ น้องลงเลยเห็นไหม น้องบอกง่วงนอน พาก็ให้เขานอนพักผ่อนนะครับพี่ น้องง่วงนอนครับ ครับ คงเพลียๆครับไปเล่นวันนี้น่าจะไปเล่นฟิตเนสวันแรกมั้ง เห็นว่า น่าจะเหนื่อยเหนื่อยหน่อย อ่า เข้าใจได้ครับเข้าใจได้ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับพี่โอ้โหพี่ให้จะเยอะจัง ลูกคนเล็ก จะงอนนะ ใช่ใช่ <laughs> ผมมีผมมีพี่พี่สาวหนึ่งคนครับใช่ตอนนี้พี่อยู่ญี่ปุ่นครับ เหรอผมขี้งอนเหรอผมว่าผมก็ไม่งอนนะคือผมว่ามันมันน่าจะขี้งอนกว่าผมนะ ก็คือน้อง น่ารักมากเลยเห็นแป๊บเดียวเองไป ลงไลฟ์ไปแล้ว น่าจะเหนื่อยครับน่าจะเหนื่อยครับแล้วก็พักผ่อนอาบน้ำ ทำผิดต้อง อะไรพิมพ์อะไรอะเตงเบฟ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาใหม่ไปเลี้ยงลูกก่อนเอ้า สู้ๆนะครับผมโหมาขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับพี่ พี่สรุปพี่ไม่ตอบผมพี่ชื่ออะไร พี่ พี วาย พี
I tried to show him that wealth wouldn't solve all his problems.
Now look at you.
It seems to have stolen most of his problems.
อืม อันนี้มาจากไลน์นู้นปะเนี่ย นี่มาจากอ่าไลฟ์ไลฟ์คุณคุณเพนมากาหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ไหมครับ ผมว่าพี่พีไม่ต้องดูแล้วนะ เออผมผมอาจจะไปดูใครจะรู้ว่าผมบางทีผมอาจจะไม่ ไม่มั่นใจตัวเองก็ได้ผมอาจจะดูได้ประมาณครึ่งครึ่งเดียวผมอาจจะใจไม่อยู่กับที่ แต่จะอยู่นู่นอาจจะกลับบ้านก็ มันได้ซื้อแล้วไงจะได้จะได้ตังค์แล้วนะ
See how superficial a life
อีกอย่างเขาอยากคุยด้วยเปล่า
ultimately is.
เผื่อเขาอยากพักผ่อนดูหนังทำธุระส่วนตัวเขา
That's bueno. No fucking shit, it's no bueno.
ตอนหลังเนาะ ชวนน้องมาด้วยนะ วันนี้ก็ชวนวันนี้ก็ชวนนะ
Is amazing, Jack. It's so
แต่น้องน่าจะอยากเล่นฟิตเนสมากกว่า
see time. I want to help you find jobs
คิดเอง
maybe
ครับ พี่โทรหาผมเลยนะ โทรบอกผมเลยถ้าผมคิดเอง อะไรวันนี้ลง วันนี้เป็นไม่อะไรพูดครับ วันนี้น้องไปฟิตเนสครับ ใครจะตัวติดกันขนาดนั้นพี่ให้เขาใช้ชีวิตบ้างครับอืมผมก็ผมมีชีวิตที่ผมต้องใช้บ้าง
这是我第一次去
ปล่อยให้ความเหงาทำงานบ้าง รอเท่านั้นอยู่ใจอ่อน จริงเหรอผมคิดว่าเป็นคนใจแข็งมากเลย ใจแข็งแล้วก็พูดพูดตรง ใช่ ก็ ใช้เวลาหน่อยครับยังยังไม่พ้นสองวันเลยพี่ มีกันบ้างครับมีโกรธมีอะไรกันบ้างก็ ก็ทำให้เขาเห็นแหละก็ปรับเปลี่ยน ตรงที่เราพลาดไปให้เขาเห็น ถ้าเขาเห็นแล้วมันก็นั่นแหละ เป็นเครื่องพิสูจน์เองหรอก ใจคนไม่ยากเลยนี่เข้าบทเข้าเพลงเลยเนี่ย ใจคนเรายากเย็นเกินไป ไม่เห็นต้อง ทำให้ยากเลย ฉันก็ทำก็เป็นเหมือนอย่างเคย บอกเลยจากใจว่ารักเธอ อาจจะแข็งรู้ไหมอ้าวพอดีจะจบเพลง แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ แล้วพี่จะว่าเขาจะว่าผมเป็นคนยังไงผมมานั่งร้องเพลงอยู่หน้าโรงหนัง แล้วอุ้ม คือตัวช่วยที่ดี <laughs> ถูก ไปบอกแม่ แล้วแม่ก็เปิดประตูให้ ลูกไม่เปิดหรอกแม่เปิดประตูให้ผมนะครับ นี่แหละชีวิตจะได้มีสีสันมีบ้างมีบ้าง มีงอนมีโกรธกันบ้าง ซึ่งผมก็รู้นะผมผมผิดนะจริงๆผมก็ ผมก็ขอโทษเขาไปแล้วนะแล้วก็บอกว่าจะ ก็จะอืมก็ไม่เกเร <laughs> ก็พยายามทำตัวให้เป็นคนดีอยู่ครับ จริงมันก็ไม่ได้แย่นะก็มีทำตัวให้แบบ ปกติดีกว่า เลยแบบเนี่ยก็เลยอยากดูหนังพอดีเลยมาดูหนังแค่นั้นเองน้องน้องไป เล่นฟิตเนสแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับผม ต้องการต้องการความเป็น อ่าไปถึงใครฮะ ตอนนี้ของพี่พี่ งอนกัน บ้างเราก็แบบมือกันนะ ครับผม กำลังทำครับกำลังทำนะ แต่ตอนนี้ผมขอแบบ ขอกินป๊อปคอร์นก่อนแล้วกันไม่มีอะไร ไม่ได้ขออะไรเลยขอนั่งกินป๊อปคอร์นก่อน แล้วแต่อารมณ์ครับเออกินป๊อปคอร์นแล้วปุ๊บกลับ ใครจะรู้ว่า แต่ที่แน่ๆผม ถือเข้า แล้วสดเข้าโรงหนังไม่ได้แน่นอน น้องคือเป็นคนดีแล้วขอบคุณครับ ตอนปรับตัวอย่าง อ่าก็ก็ทำเนี่ยแม่ก็เนี่ยแหละ ก็ไม่ไปเที่ยวเนี่ยเห็นไหมก็มันโรงหนังแล้วเนี่ย คนเดียวด้วยเห็นไหม <laughs> อยู่โรงหนัง เนี่ยจะเข้าโรงแล้วเนี่ยรอก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ ทุกคนที่เข้ามานะครับถึงเวลาครับ ไป ใจคนเรา ยากเย็นเกินไป นี่ตัวนี่ไง โซโล่ ลองทดสอบดู ทดสอบสอบกับระบบหัวใจ ว่าเราจะสามารถดูหนังได้ป่ะ ดูได้แหละ เอาชิลมาก ตอนไลฟ์นี้ก็ พี่อยู่ตลอดไปจ้า See you ขอเพียงให้เธอได้เห็น me up up alright สายโซโล่ คนขายตัวหายแล้ว ครับผม
ของลูกค้าลงที่ห้านะครับเดินต่อไปให้เลยครับ
ครับผมครับ มา ดูสิ อ้าวมีคนโหตามดูถึงหน้าโรงกันเนี่ยไอ แล้วทำไมผมได้ดูชั้นบนวะ มันถือเข้าไปได้ปะ โดนจับปะ โอเคครับ เดี๋ยวฟังทำ เออ คนดูคนดู ดูหนังกันปะ ดูไหมดูไหม เนี่ยอุตส่าห์ไม่เข้าเลยมันตัวอย่างอยู่ไหม แต่แบบสงสารแบบคนอุตส่าห์เข้ามาดู แฟนพี่วังนะคนเดียวอืม ครับพี่ ลองทดสอบกับระบบดู ดูให้สนุกนะพี่พี นี่ครับ ท่านต่างดูคนเนาะ ไปพูดอย่างนั้นเนาะ เข้าห้องน้ำก่อนโอเคครับ ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับยังไงว่ากัน ภารกิจของวันนี้ก็ ดูจบเรื่องไหม น่าจะจบแหละ เราฟังข่าวดีครับ โอเค บ๊ายบาย เข้าห้องน้ำเลยเด้อ